สวัสดีครับ ผมกรกฤษณ์ หรุ่นสมบูรณ์ครับ อดีตผมเคยเป็นมัคคุเทศก์พา นักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับพอดีผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะว่าหมอนรองกระดูกแตกแล้วได้รับการผ่าตัดถึง2ครั้งด้วยกัน พอได้รับการผ่าตัดครั้งที่2ก็เป็นอัมพาตไปครึ่งตัวนะครับ ก็เลยเดินไม่ได้ พอดีมีเพื่อนได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปงสปันคู่ให้ ก็ได้ทานแค่เดือนเดียวครับ ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้น กลับมาเดินได้ ก็เลยรู้สึกว่าทำไมถึงมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้กับบริษัทนี้ ก็เลยเข้ามาที่บริษัทมาศึกษาดูนะครับ ก็รู้ว่าบริษัทนี้นะครับอยู่คู่กับเมืองไทยมา63 ปีแล้วครับ รู้สึกว่าประทับใจมากเลย เพราะว่าทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็เลยมาศึกษาเกี่ยวกับบริษัทนี้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่สามารถจะดูแลสุขภาพได้ ก็มีทั้งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านดูแลสุขภาพของคน และก็ดูแลสุขภาพของพืชด้วยครับ ปัจจุบันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้และมาศึกษาความรู้ต่างๆ ที่ทางบริษัทมีให้ทางด้านสุขภาพพืชและสุขภาพคนก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะเป็นพวกโสมแดงนะครับนะฮะซึ่งใช้ดูแลพวกเกษตรทางด้านการเกษตร และก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปลงแต่พันคู่ที่ดูแลสุขภาพคน ปัจจุบันนี้นะครับผมมาทำธุรกิจนี้อย่างเต็มตัวแล้วครับนะฮะซึ่งท่านใดที่สนใจร่วมธุรกิจด้วย หรือสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้า ก็ติดต่อกับผมได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรก็คือ 086-655-4776 ยินดีทุกท่านนะครับที่ร่วมธุรกิจกันนะครับ มีโอกาสเราคงได้เจอกันนะครับ โอกาสดีๆนะฮะเราหาไม่ได้นะครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ